Pau aku e aku.
เชิญครับ สวัสดีครับ ผมนายปรีชาศิรินามนายอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็น ตัวแทนนะครับในการมอบบ้านให้กับน้องทัดดาว ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความประพฤติดี แล้วก็มี เรื่องของที่อยู่อาศัยที่ ยังไม่เหมาะสม วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิ ซี.ซี.เอฟ นะครับ ได้กรุณา จัดงบประมาณ นะครับมาให้ ก่อสร้างบ้านพักที่มีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัย แล้วก็มีความปลอดภัยครับเนื่องจากน้องเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ จะต้องมีเรื่องของความปลอดภัย ก็จะต้องเป็นคนที่เติบโตขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหารของมูลนิธิ ผู้ใหญ่ที่อยู่ในตัวแทนของจังหวัดเชียงราย แล้วก็ ท่านกำนัน ท่านสอบต.นะครับ ท่านกรรมการหมู่บ้านที่ได้ให้ความร่วมมือทำให้บ้านหลังนี้สำเร็จ แล้วก็เหมาะสมในการอยู่อาศัย ก็ในนามของ ภาคราชการก็ขอแสดงความยินดีกับน้องทัดดาว แล้วก็ให้กำลังใจ ก็ให้น้องนะครับได้ อยู่อาศัยอย่างมีความสุขแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับให้สมกับที่ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยได้มีความปรารถนาดีในการที่จะส่งเสริมทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็การเรียนกันที่อนาคตของน้องให้ดีขึ้น
ชื่อนางสาวสุมาลีเชิงมือนะคะ เป็นสารวัตรกำนันตำบลเทิดไทยค่ะ ก็ในนามของผู้นำชุมชนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ มูลนิธิ ซี.ซี.เอฟ นะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการมาช่วยเหลือน้องทัดดาวค่ะ ที่เป็น ซึ่งเป็นครอบครัวที่ยากไร้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ในการที่สร้างที่อยู่อาศัยนะ รวมถึงห้องน้ำ แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ที่ได้ให้กับการสนับสนุนครอบครัวของน้องนะคะ ซึ่งทางผู้นำชุมชนเนี่ยเราก็พยายามหาหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ ก็ด้วยความที่หลายๆหน่วยงานนะคะ ก็ ต้องมีการกระจายในการให้ความช่วยเหลือนะคะ จึงไม่ได้ตกทอดมาถึงน้องทัดดาวนะคะ ก็เป็น โอกาสที่ดีมากๆนะคะ ที่ทางเราได้รับโอกาสนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ หวังว่า วันข้างหน้าทางผู้นำชุมชน หรือว่าคนในชุมชน จะได้รับโอกาสนั้น แล้วก็มีส่วนไหนที่ทางชุมชนของเราสามารถที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับหน่วยงานได้ ทางเรายินดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ